วันนี้ค่ะมีนาจะมาสอนคำศัพท์ที่ลูกเรือใช้นะคะ เป็น alphabet ที่เราจะเรียกกันนะคะ ตัวอย่างง่ายๆค่ะคำว่า Jetstar เนี่ยมันอ่านว่าอะไร วันนี้น้องเจนมาเรียนกับพี่นะ
ได้เลยค่ะ
อ่าอ่าอย่างตัว J นะคะ J ในภาษา aviation ลูกเรือเนาะเราจะเรียกว่า Juliet ค่ะ
ไม่ใช่นะคะพี่มีนา
อ้าวทำไมอ่ะ
เจเขาเรียกว่าจิลาแบค่ะ
อ๋อเจเจล่าแบ้เหรอ
ถูกต้องค่ะพี่มีนาจิลาแบค่ะ
อ้าว อ่ะเจล่าแบ้ก็ก็แบ้ก็ได้อ่ะถัดไปนะตัว E ค่ะ E Echo อ่า
ไม่ใช่ Echo นะคะพี่มีนาเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า
อ้าวไม่ใช่ Echo อีกแล้วเหรอ
อีอีหยังวะค่ะ
อีอย่างวะอ๋อก็ได้ก็ได้เออเอออ่ะแต่อะตัวตัว T ต้องอันนี้แน่นอน T Tango อืม
โอ้ยพี่มีนาตกเทรนไหมคะเนี่ย
เอ้า
T ต้องเป็น thank you ค่ะเทกี่ค่ะพี่มีนา
thank you คาเทกีเหรอ
ถูกต้องค่ะ แล้วพี่มีนาต้องทำอย่างนี้นะคะ
เอา
thank you ค่ะเทกี่ค่ะ
อ๋อโอเค thank you คาเทกี
ใช่